สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำ Progress Bar หรืออาจจะเรียกว่า loading bar ครับ ก็จะเป็นเส้นวิ่งแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีตัวเลขด้านบนเนี่ยกำกับอยู่ว่าถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขวิ่งแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับอ่าโดยทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับ จะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็มาที่โปรแกรม After Effects นะครับ มาถึงก็สร้าง Composition ขึ้นมา หนึ่ง comp นะ ก็ตั้งชื่อกันตามปกติได้เลยนะ ก็ตั้งชื่อแล้วก็ตั้งขนาดของเรานะครับ ว่าเพื่อนๆอยากได้ขนาดที่เท่าไหร่ ส่วนผมจะตั้งเป็น โฟร์ เค นะ แล้วก็ สามสิบ เฟรม แล้วก็อาจจะตั้งสัก สิบ วิก็พอนะ อ่ะผมจะตั้ง สิบ วิ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะ อ่ะพอได้มาอย่างนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่คลิกขวาตรงนี้นะ แล้วก็ New แล้วก็ Solid นะ เราจะสร้าง Background ขึ้นมา หนึ่ง อันละกัน ก็จะเป็น Background ตัวนี้แล้วก็ให้เพื่อนมาที่ Effect นะครับ แล้วก็มาหาคำว่า Gradient Ramp ก็คือตัวนี้นะครับ ลากมาใส่ตัว Background ของเราเลย ลากมาใส่ตัว Solid นั่นแหละ แล้วก็เอ่อผมจะเปลี่ยนสี อ่ะเดี๋ยวผมกำหนดตำแหน่งขนาดของตัวสีก่อนละกัน ผมจะเอาไอ้จุดนี้เนี่ย จุด Start of Ramp เนี่ย ไว้ที่ตรงกลางนะ ผมก็จะพิมพ์ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ มันก็จะเป็นขนาดกลางของ โฟร์ เค นะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ผมจะพิมพ์ สามแปดสี่ศูนย์ อ่า แล้วก็ไอ้ Linear Ramp เนี่ย ผมจะเปลี่ยนเป็น Radial Ramp นะ เพื่อที่จะทำให้สีมันแบบกลมๆกระจายออกนะ แล้วก็ Start Color นะ ผมจะเปลี่ยนเป็นสี สีแบบอ่อนๆ ประมาณนี้ ไอ้สี background เนี่ย เพื่อนๆจัดการกันเอาเองได้เลยนะ อาจจะชอบสีไหน หรืออาจจะไม่ใส่สี หรืออาจจะไปใส่กับอะไรก็คือแล้วแต่นะ แต่ผมอาจจะทำประมาณนี้ อ่ะ สีขอบๆเนี่ยมันก็อาจจะเข้มหน่อย แล้วตรงกลางมันก็จะสว่างๆนิดนึง เนี่ยประมาณอย่างนี้นะ อืม อ่ะ กดโอเค แล้วก็มาถึงนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ Pen Tool ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็เลือก Pen Tool นะ แล้วก็ถ้าเกิดเลือกที่ Solid นี้อยู่เนี่ย กดออกนะ กดออกก่อน แล้วก็ให้เพื่อนๆมากดตรง Fill เนี่ย แล้วก็เลือก None นะ แล้วกดโอเค แล้วก็ตรง Stroke เนี่ย ให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนสีได้เลยนะ เพราะว่าเราจะใช้สีของ Stroke ผมจะใช้สีแบบน้ำเงินเข้มๆ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ขนาดเนี่ย เราก็เพิ่มไปก่อนสักร้อยหนึ่งก็ได้ว่าเราพอใจไหมอ่ะ ร้อยหนึ่งแล้วเราก็มาจิ้มไปเลยนะ จิ้มจุดที่แรกเนี่ย จิ้มประมาณนี้ แล้วก็จุดที่สองเนี่ย ให้เพื่อนๆกดชิปค้างนะ ปึ๊บ อ่า แล้วเพื่อนๆดูว่าขนาดเส้นของเราเนี่ยพอใจไหม ถ้าเกิดเราไม่พอใจเราก็เพิ่มไป ผมจะเพิ่มไว้สัก ประมาณนี้ดีกว่า พอได้ไหมอ่ะผมจะเพิ่มประมาณนี้ แล้วก็หรือเพิ่มอีกนิดนึง ปึ๊บ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็กดที่ตัว shape layer นะ แล้วกด control alt home เพื่อให้จุด anchor point อยู่ตรงกลาง แล้วก็กด control home อ่า มันก็จะเด้งมาอยู่ตรงกลางนะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้เพื่อนมาตรง rectangle tool ตรงนี้นะ กดไป แล้วก็เลือก rectangle tool นะ แล้วก็มาที่ตรง fill เนี่ย แล้วก็ none เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรง stroke นะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนสีเป็นสีเดียวกับตัวตัว shape แรกที่เราวาดมาก็ได้นะ แล้วก็ตรงพิกเซลเนี่ย ผมอาจจะเอาสักเอ่อสักเจ็ดพิกเซลแล้วกัน แล้วก็ enter ไป แล้วก็ให้เพื่อนมาทำการวาดกรอบรอบไอตัว shape แรกที่เราวาดนะ อ่ะ วาดไปอย่างนี้ ก็วาดให้มัน เอ่อ รอบๆกรอบนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยววาดใหม่ ปึ๊บ วาดให้มัน อ่า ประมาณนี้กำลังดี พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนกดที่ตัว Shape Layer สอง นะ แล้วก็กด Control Alt Home เพื่อให้จุด Anchor Point อยู่ตรงกลางนะ แล้วก็กด Control Home เพื่อให้มันชัวร์ที่สุดอะว่ามันอยู่ตรงกลางเป๊ะๆกลางเดียวกันกับตัว shape แรกนะ อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันเป๊ะมากๆเลย อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราจะมาทำการ animate ไอตัวเส้นนี้นะ อ่า ไอตัวเส้นนี้ก็คือเส้นแรกนะ Shape Layer หนึ่ง เราก็เปิดลงมานะ แล้วก็ให้เพื่อนมาที่ตรงนี้ครับ มันจะมี add เนี่ย กด add นะ แล้วก็ให้เพื่อนมาที่คำว่า trim path ตรงนี้นะ กดไป แล้วก็ให้เพื่อนเปิดตรง trim path มานะ แล้วก็เส้น playhead เนี่ยอยู่ที่เฟรมแรกนะ แล้วก็ให้เพื่อนกดที่ตรงนาฬิกาจับเวลาของ end นะครับ กดไปหนึ่งที แล้วก็ดึง keyframe นี้เนี่ยออกไปก่อน อ่า ดึงออกไปก่อน แล้วเราก็ปรับไอตัว end เนี่ยจาก หนึ่งร้อยเนี่ยเหลือศูนย์อ่า เห็นไหมเพื่อนๆลองเลื่อนดู ว่าไอตัวนี้เนี่ยมันค่อยๆย้อนกลับมาละ เห็นไหมอ่า เหลือศูนย์ ถ้าเกิดเรา play เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า เพื่อนๆลองดูว่าระยะเวลาเนี่ยเราพอใจหรือยัง ถ้าเราคิดว่ามันเร็วไปอ่ะเราก็ดึงออก อ่า เห็นไหม มันก็จะโหลดประมาณนี้ อ่า เลื่อนออกไปอีก อ่า จะโหลดช้าขึ้น อ่ะ ผมจะไว้ประมาณนี้ แล้วก็เราจะมาใส่ตัวเลขให้มัน ก็วิธีการใส่ตัวเลขเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะ ก็คือจริงๆผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วแหละว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยเราจะใส่ยังไงนะ ก็คือให้เพื่อนกดที่ตัว type ทู นะ แล้วก็จิ้มพิมพ์ไปได้เลย ไอ้พิมพ์ที่แรกเนี่ยเราจะใส่เลขอะไรก็ได้นะ หรือจะใส่คำว่าอะไรก็ได้นะ แต่ผมจะพิมพ์เลข ห้าห้า แล้วกัน อ่ะ พิมพ์อะไรก็ได้นะ อันเนี้ยคือจะเลขตัวเดียว สอง ตัว สิบ ตัว ยี่สิบ ตัวอะไรได้หมดนะ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนสีเป็นสีเดียวกับตัวนี้ อ่า เห็นไหม กดโอเค แล้วก็ขยายนิดนึง อ่า แล้วก็ผมจะกดตัว P ที่คีย์บอร์ดเลื่อนลงมาหน่อยนึง อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดตำแหน่งกันอีกทีหนึ่ง อันนี้คร่าวๆ อ่า แล้วก็ปรับเปลี่ยนฟอนต์อะไรได้หมดเลยนะ อันนี้คือตามสะดวกตามสบายเลย แล้วก็วิธีการทำให้ตัวเลขมันวิ่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เนี่ย ก็ให้เพื่อนกดที่ตัว layer ข้อความเนี่ยแหละ แล้วก็มาที่ Effect ครับ พิมพ์คำว่า slider นะ เราจะใช้เอฟเฟกต์คำว่า slider control นะ เราก็ลากมาใส่ ลากมาใส่ตัว layer ตัวเลขของเรานะ อ่า แล้วก็เปิดตัวนี้ลงมา เปิดลูกศร ก็คือพับปิดไปก่อนหนึ่งที แล้วก็เปิดลงมา แล้วก็เราจะพับตรง transform ไปก่อน แล้วก็ให้เพื่อนเปิดตรง effect นะ แล้วก็เปิด effect slider เนี่ย แล้วก็ให้เพื่อนเปิดให้เจอตัว slider คำนี้นะ แล้วก็เปิดที่คำว่า text ลงมา แล้วก็ให้เพื่อนกดปุ่ม alt ค้างที่คีย์บอร์ด ก็คือปุ่ม alt อ่ะ ปุ่ม alt ค้างที่คีย์บอร์ดนะ แล้วก็จิ้มตัวนาฬิกาจับเวลาของ source text นะ กดปุ่ม alt ค้างนะ แล้วก็จิ้มตัวนี้ปุ๊บ อ่า มันก็จะมีให้พิมพ์ค่าตรงนี้ใช่ไหม แต่เรายังไม่พิมพ์นะ เราจะเลื่อนไอตัวนี้เนี่ย ก็คือไอตัว expression pick whip เนี่ย มาใส่ตรง slider อย่างนี้ เพื่อนๆเห็นไหม ดูตามนะ อย่างนี้นะ ดึงไอตัวเชือกตัวนี้ มาใส่ตัว slider ตัวนี้ ปุ๊บ อ่า แล้วกดออก ปุ๊บ อ่า ไอตัวเลขนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมเพราะว่าไอตัว slider เนี่ยมันเป็นเลขศูนย์แล้ว ไอตัว slider ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวเครื่องมือไว้ควบคุมตัวเลขนี้ละตอนนี้นะ อ่ะ ก็ให้เพื่อนทำการสร้าง keyframe ไปในที่เส้น playhead เส้นแรกอ่ะ หรือเราจะดูตัว keyframe ตัวที่เราสร้าง keyframe ไอตัวตัวเส้นของเราเนี่ยเส้น loading อ่ะ เราเปิดลงมาก่อนก็ได้ ก็คือกดที่ตัว shape layer หนึ่งนะ กดตัว U เพื่อเราจะดู keyframe ตำแหน่งนี้ แล้วเราจะทำไอตำแหน่งของเลขเนี่ยให้ได้ keyframe เท่ากันกับตัวตัวเส้นนะ ก็เรามาที่เฟรมแรกแล้วให้เพื่อนกดนาฬิกาจับเวลาของตัว slider ไอตัว slider เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะเป็นตัวควบคุมตัวเลขใช่ไหม เราก็จะมาทำ keyframe ให้มัน อ่ะก็ให้เพื่อนสร้าง keyframe ไปก็คือกดที่นาฬิกาจับเวลาของตัว slider ปุ๊บ มันก็จะได้ keyframe นะ keyframe นี้ก็จะเป็นที่ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพื่อนๆเห็นไหมอ่า แล้วก็ให้เพื่อนเลื่อนเส้นเนี่ยเลื่อนไปที่จุด keyframe หลังก็คือกดตรงนี้ก็ได้นะ อ่า มันก็จะเป็น keyframe นี้นะ แล้วให้เพื่อนพิมพ์ตัวเลขนี้เนี่ยของ slider เนี่ยหนึ่งร้อยปุ๊บ อ่า เห็นไหมมันก็จะเป็นศูนย์ถึงหนึ่งร้อยอ่า ลอง play ดู อ่า แต่มันจะมีปัญหาตรงที่มันจะมีไอตัวเลขจุดทศนิยมเนี่ยมาเยอะแยะไปหมดเลย แต่เราไม่อยากได้มันใช่ไหมอ่า เราไม่อยากได้มันเราจะทำไง ก็ให้เพื่อนนะกลับมาที่ตรง expression ตรงนี้นะ ที่เราพิมพ์ค่าไปเนี่ย หรือที่เราทำ pick whip เมื่อกี้นี้เนี่ย ที่เราดึงเส้นไปอ่ะ ให้เพื่อนมาตรงค่าตรงนี้นะ มาที่ด้านหน้าของ effect นะ ให้เพื่อนๆพิมพ์ตามผมนะ ก็คือ math m a t h dot r o u n d round นะ แล้วก็ให้เพื่อนใส่วงเล็บเปิดนะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกดไปแล้วเนี่ย แล้วมันมีวงเล็บปิดให้เนี่ย เพื่อนๆลบวงเล็บปิดก่อนนะ ลบออก ให้เป็นวงเล็บเปิดตัวเดียวนะ ทำอย่างที่ผมทำนะ แล้วก็ให้เพื่อนมาด้านหลังสุด แล้วเราพิมพ์วงเล็บปิดเอง กดวงเล็บปิดปุ๊บ อ่า เห็นไหม แล้วกดออกปุ๊บ อ่า เห็นไหม ตัวเลขมันก็จะเป็นแค่ตัวเลขอย่างนี้นะ อ่า เราลอง play ดู ปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะวิ่งไปถึงหนึ่งร้อยพอดีกับเส้นสุดพอดีนะ อ่า อ่า เป็นไง เป็นไง แล้วก็เราจะทำไงให้มันมีตัวเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมก็ให้เพื่อนมาที่ไอตัวค่าตรงนี้ที่เดิมนี่แหละแล้วก็ให้เพื่อนพิมพ์ต่อท้ายไปนะอ่าเราเอาเมาส์มาไว้ตัวหลังวงเล็บนี้ก่อนนะแล้วกดเว้นวรรคหนึ่งทีนะ แล้วให้เพื่อนพิมพ์บวก แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ใส่ฟันหนูนะ อ่ะมันก็จะขึ้นมาสองตัวถ้าเกิดโปรแกรมรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะขึ้นให้แต่ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นเนี่ยโปรแกรมรุ่นเก่าเนี่ยเพื่อนๆพิมพ์ตามผมได้เลยนะ แล้วก็เราจะใส่อะไรนะเราจะใส่เปอร์เซ็นต์อ่ะเราจะใส่เปอร์เซ็นต์เพื่อนๆก็พิมพ์เปอร์เซ็นต์เข้าไปแค่นี้อ่ะเรากดออก อ่าเห็นไหมเปอร์เซ็นต์มันจะเด้งขึ้นมาให้เลยทันที อ่าเห็นไหม มันจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์อ่ะศูนย์เปอร์เซ็นต์ play ไปเรื่อยๆ ปื๊ด อ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วเราก็กดที่ตัว layer ตัวเลขนี้เนี่ยแล้วก็ กดปุ่ม Control Alt Home เพื่อให้จุด Anchor Point อยู่ตรงกลางแล้วก็กด Control Home มันจะเด้งมาอยู่ตรงกลางใช่ไหมให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer ตัวเลขของเราเนี่ยกดตัว P แล้วเราค่อยเลื่อนแกนนี้ขึ้นไปด้านบนมันก็จะกลางเองนั่นแหละอ่า ประมาณนี้ลอง play ดู แล้วก็เพื่อนๆอาจจะปรับค่ากราฟของตัว keyframe ได้นะก็คือเลือกไอตัว layer นี้เนี่ยกับตัว layer นี้หรือเราไม่ต้องเลือก layer เลยก็ได้แล้วเรากดตัว U ที่คีย์บอร์ดอ่ะมันก็จะเปิดแค่ keyframe ให้เราอย่างเดียวเพื่อนๆก็ลากคุม keyframe ทั้งหมดที่มีเนี่ยลากคุมเลยนะลากคุมทั้งหมดกด เอฟ เก้า ปุ๊บแล้วเราก็มาปรับกราฟตรงนี้ graph editor แล้วก็ลากคุม keyframe นะถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นกราฟอย่างนี้นะกดคลิกขวาแล้วก็เลือก edit speed graph นะแต่ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นกราฟตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆกลับมาที่นี่แล้วก็ลาก ตัว keyframe ก่อนนะแล้วก็มาที่ graph editor แล้วก็ลากคุมด้านล่างตรงนี้แล้วก็ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากจะให้ตัวเลขเนี่ยมันวิ่งเร็วตอนตอนแรกหรือตอนตอนหลังนะเออ ถ้าเกิดกราฟถ้าเกิดเพื่อนๆดึงเส้นนี้มาอย่างนี้เนี่ย ตัวเลขทีแรกเนี่ยมันจะวิ่งช้าแล้วมันก็ปื๊ดแล้วมันก็จะวิ่งเร็วตรงเนี้ยแล้วมันจะจะเร็วมาอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกลับมาเนี่ยอย่างเงี้ย อ่าลากคุมอย่างนี้ ดึงเส้นนี้กลับมา แล้วก็ดึงเส้นนี้มานี่อ่ะไอตัวด้านซ้ายเนี่ยมันก็ ตอนเริ่มทีแรกเนี่ยมันก็จะวิ่งเร็วใช่ไหมแล้วมันก็จะมาช้าตอนหลังอ่าสมมุติเราลองอย่างนี้ลองเพย์ดู ฟึบ อ่าตอนหลังเนี่ยมันจะ smooth ขึ้นมันจะ slow อ่าอยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการแบบไหน ถ้าเกิดต้องการอย่างนี้อ่าลองดึงดูดึงนี่ไปอีกอ่าตอนแรกเนี่ยมันจะเร็วมากตัวเลขมันจะวิ่งเร็วมากอ่าดูฟึบอ่าเห็นไหม อยู่ที่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ตามนี้ได้เลยหรือใครจะใส่แบบ motion blur ให้มันก็เพื่อนๆก็มาเปิด motion blur ตรงนี้แล้วก็ layer นี้ play ดู อ่ามันก็จะมี motion blur นะถ้าเกิดใส่ motion blur เนี่ยมันก็จะเล่นช้านิดนึงนะเพราะว่า motion blur มันก็ทำงานหนักอยู่นิดนึง อ่า play ที่แรกมันก็จะช้าอย่างนี้อ่าแล้วเราลองดู play อีกรอบหนึ่ง ฟึบ นี่ มันอยู่ที่ว่าไอตัวเลขของเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดมันมันไม่เด้งตรงกลางเนี่ยเพื่อนๆมาดูตรง paragraph นะอ่ะเห็นไหมของผมเนี่ยมันเลือกไปอยู่ทางซ้ายมือถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกตรงกลางเนี่ยอ่ะลองกดดู ให้เป็น paragraph อยู่ตรงกลางนะแล้วเราก็กดที่ตัวเลขของเราเนี่ยแล้วก็กด Control Alt Home เพื่อให้ Anchor Point อยู่ตรงกลางนะแล้วก็กด Control Home แล้วก็กดตัว P ที่คีย์บอร์ดเพื่อเปิด Position แล้วก็เลื่อนขึ้น ถ้าเกิดใครถนัดตรงแถบอะไรตรงนี้เพื่อนๆก็กดอะไรตรงนี้ได้นะให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยแต่ผมตอนนี้ผมชินกับคีย์ลัดแล้วผมก็จะใช้แต่คีย์ลัดแล้วผมก็จะบอกเพื่อนๆแต่คีย์ลัดนะอ่าแต่ถ้าเกิดใครถนัดตรงอะไรตรงนี้ก็กดได้นะเหมือนกันนะอ่าลองเพย์ดู ไอตัวเลขขึ้นมาทีแรกเนี่ยถ้าเกิดเป็นหนึ่งหลักเนี่ยตัวเลขหนึ่งหลักเนี่ยมันก็ยังกลางอยู่แล้วก็เลขสองหลักเนี่ยมันก็กลางสามหลักมันก็กลางอ่ะแต่ถ้าเกิดเราเลือก paragraph นี้เนี่ยชิดซ้ายเนี่ยอย่างที่ผมเลือกตอนแรกเนี่ยมันจะหนึ่งหลักสองหลักสามหลักเนี่ยมันก็จะชิดซ้ายอยู่ตำแหน่งเดิมของมันนะอันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนแค่นั้นแหละ อ่ะ แต่มันก็อาจจะมีผลนิดหน่อยแค่นั้นเองนะอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้วิธีการทำ progress bar หรือแบบ loading bar โหลดอะไรอย่างเงี้ยใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำคลิปอะไรอยากให้สอนอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ